จากรอบที่แล้วเนี่ยเราทำการเติมตัว stamina เข้าทีมของเรามาก็คือเจ้า Silver Wolf ตัวนี้ แต่รู้สึกว่าเรายังขาดที่ชูเชือก แล้วก็ยังขาดบิดขาด Ratchet หลักๆที่จะมาทำคอมโบอีก ซึ่งมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราสามารถได้ของที่เราอยากได้ครบครันมาในกล่องเดียวเลยทุกคน นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย UX11 Impact Drake ซึ่งเจ้าตัวนี้นะทุกคนเราได้ที่ชูเชือกได้ เก้าหกศูนย์เอามาใส่วิสาดหลอด แล้วยังได้บิด แอล อาร์ ซึ่งเป็นของสายโจมตีที่โคตรสุดยอดเลยทุกคน ตัวเดียวเรียกว่าคุ้ม อีกอย่างหนึ่ง Impact Drake เนี่ยคือตัวที่เราอยากฝึกเล่นเหมือนกันนะทุกคน รอบนี้เติมทีมเป็นสายโจมตีแล้วนะ ผมคิดว่าผมอยากจะทำคอมโบเป็นสายโจมตีอะสักหนึ่งทีมเลย สามตัวแบบไม่เอาตัว stamina ลงเลย เออเป็นโจมตีล้วนเลยแบบวัดใจ เหมือนเดิมนะในกล่องมีใบคอมโบแนะนำมาให้ รู้สึกว่าเขาแนะนำให้ใช้เป็นเจ้านี่ ศูนย์แปดศูนย์ Ratchet แล้วก็บิดเป็น บี เอส นะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่มีเจ้าสองตัวนี้ เอาไว้มีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาลองคอมโบให้ดูว่าหุยมันดีจริงหรือเปล่า นี่เจ้า Impact Drake ของเราโอ้จริงสวยนะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มันเป็นยางๆด้วยใช่ไหมเดี๋ยวต้องกรีดออกมาดูก่อน และนี่คือเจ้าบิด แอล อาร์ ของเราโอ้นี่นี่คือบิดโลลัสสุดยอดสายโจมตีเลยใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน เรามี Underfat ของเจ้า Shark Scale นะหนึ่งตัว อันนั้นก็ค่อนข้างเตี้ยแล้วก็วิ่งค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวต้องลองเจ้านี่ดู ต่อมาเป็น Ratchet เก้าหกศูนย์โอ้โหสีโคตรสวยเอาจริงนะ สีคือดีมากอ่ะ เป็นสีฟ้าใสๆ น้ำเงินใสแบบโอ้ชอบมาก แล้วก็พระเอกของเราครับผม นี่เลย Impact Drake ซึ่งโหมันมันเป็นยางนะ ยางเนี่ยเขาบอกว่ามันรับแรงโจมตี เวลาแบบมันโจมตีเข้ามาปุ๊บโดนตรงยางนี่สะท้อนกลับหมดนะเนี่ย เนี่ยปิ้งปิ้งมันก็สะท้อนออกปิ้งสะท้อนออก เดี๋ยวต้องลองของจริงกันดูฮะทุกคน ต่อมาก็นี่เลย ที่ชูเชือก เพราะว่ามันจะชูได้แรงกว่าใช่ไหมนี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแอบเจ็บนะมันตีปุ๊บแหละเราจะต้องฝึกนิดนึงชูดว้าวเจ็บปะเนี่ยโอ้ประกอบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้เลย ความสูงโอ้อย่าไปเทียบกับไอ้เจ้า ฉลามใช่ว่าฉลามก็ยังมุดได้อยู่นะตีเอียงเข้ามานี่เข้านี่โบ๊ะโบ๊ะสะท้อนฉลามยากอยู่ อาจจะต้องยิงเอียงๆหน่อยเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมาเดี๋ยวเราลองเจ้า Impact Drake กับที่ชูเชือกดูก่อนว่าเป็นยังไงแรงไหม three two one go shoot โอ้โหรู้สึกเลยว่าชูดแรงโอ้ยอุ้ยเฮ้ย แอล อาร์ วิ่งดีนะ จริงๆ แอล อาร์ รู้สึกว่าวิ่งดี วิ่งแบบนุ่มลื่นแบบโอ้ smooth มาก แต่ว่าด้วยความที่ใส่ เก้าหกศูนย์ นะคิดว่าน้ำหนักมันเลยเยอะนิดนึง เดี๋ยวผมขอลองชูดกับที่ชูดแบบ wider แบบเดิมดู three two one go shoot โอ้ผมรู้สึกว่าผมชูด wider แรงกว่าเยอะเลยนะ ผมอาจจะต้องฝึกเจ้าตัวชูเชือก พอเขาบอกว่าเจ้าตัวชูเชือกเนี่ยชูได้แรงกว่านะ เออแล้วว่าเวลาแข่งนี่ควรใช้ที่ชูเชือกเยอะกว่าด้วย มา stock combo เจอ stock combo Impact Drake เจอ Silver three two one go shoot โอ้ยโอ้ยอุ้ยแอบกระแทกโอ้ยหมุนหมุนเมื่อกี้มันจะ shoot ไม่ดีนะ ขอเอาใหม่อีกทีหนึ่งแอบรู้สึกว่า shoot เอียงไปหน่อย three two one go shoot โอเครอบนี้ลงดีฮะ Impact Drake Impact Drake วิ่งเข้ามาโจมตีไหมไม่โจมตียังวิ่งวนๆอยู่ ยังอุ้ยอุ้ยแต่แรงมาก แรงจริงแรงชื่อสม Impact เลยอุ้ยอุ้ยผมชอบอุ้ยอย่างนี้ผมชอบ ผมว่า Impact Drake ได้เข้า deck ผมแน่นอนแล้วดูดิ แต่ Silver Wolf ชนะแบบโอ้โหนิ่ง ๆ เลย รอบนี้เจอ Wizard Rod stock combo เหมือนเดิมนะทุกคน เมื่อกี้แพ้ Silver Wolf รอบนี้จะสู้ Wizard Rod ได้ไหม three two one go shoot อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกระแทกแตกเรียบร้อย burst ครับผม เราจะให้โอกาสเจ้า Wizard Rod อีกหนึ่งทีนะ three two one go shoot โอ้โหกระแทกกระแทกดีอุกระแทกแรงมากโอ้โคตรชอบเลย Impact Drake คือมันกระแทกแบบโคตรสะใจอ่ะ คือถ้าโอ้โหผมบอกเลยว่า ผมเอาเข้าทีมแน่นอนเจ้า Impact Drake เนี่ยแม้ว่ามันจะดูแบบใช้ยากนิดนึง หมดไวไปนิดนึง ผมคิดว่าต้องไปจัดคอมโบให้ตัวมันก่อนนะ น่าจะเก่งกว่านี้อู้แต่มันชนเป๋เลยเห็นปะเอาเฮ้ย เอาแล้วชนะ spin เหรอเนี่ย โอ้โห ชนะ spin เฉยครับผม โอ้โห เป็นไงผมกี้แพ้ Silver Wolf แสดงว่า Silver Wolf นี่แอบตึงกว่านะ มารอบนี้เจอกับ Shark Scale Stock Combo เหมือนเดิม Shark Scale เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่แทบจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะ Stock Combo ก็ค่อนข้างเก่ง เอาลงแข่งได้เลยอ่ะ three two one go shoot โอ้โหสายโจมตีเจอสายโจมตีครับผมยังไงครับวิ่งหลบวิ่งอ้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเมื่อกี้ตีโดนแต่แบบเหมือนโดนยาง แล้วยางมันซับแรงกระแทก โอ้โห ดู Shark Scale Shark Scale แอบเป๋ก่อนนะ ตึก Shark Scale จะหมดก่อนนะครับ ตอนนี้ Shark Scale ไปแล้วก่อนจริง ๆ ด้วย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ รอบนี้เจอกับดันบัสเตอร์ครับเหมือนเดิม stock combo มา three two one go shoot โอ้โหมาแล้ววิ่งมาถึงวิ่งเลย วิ่งแรดโอ้โหวิ่งแล้วอุ้ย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 โดนยางโดนยางแน่นอน แล้วเป๋โอ้โหเฮ้ยผมว่า Impact Drake เข้าทีมผมชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์และเจ้า Impact Drake เนี่ยผมชอบมันมาก ๆ เลยรับรองว่าผมมันเอาเข้าทีมผมอย่างแน่นอน ส่วนเจ้าที่ชูดเชือกเนี่ย ผมยังใช้มันไม่คล่อง เลยรู้สึกว่าชูดได้เบากว่านะทุกคน แต่ถ้าผมฝึกจนคล่องแล้วเนี่ย ผมน่าจะชูดมันได้แรง และใช้มันลงแข่งแน่นอนครับ และเดี๋ยวรอลุ้นกันว่ารอบหน้า ผมจะมาเติมสต็อกเป็นตัวอะไรอีก ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ